ตุ๋นขาหมูจ้า เอาไว้ปรุงเนาะ ก็ใส่เครื่องต้มยำมาจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม พริก อืม เอ่อ น้ำมันหอย แล้วก็อ่า ซุปก้อน นะ ตุ๋นไปก่อน ใส่มะขามเปียกไปนิดนึงจ้ะ ใส่ไปเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำปลา น้ำปลาทีหลัง เติมใบผักทีหลัง ใบผักชีไปเรื่อย ผักชีต้นหอมอะไรเนี่ย มะเขือเทศก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเติมเนาะ ให้ ให้หมูตุ๋นดีๆก่อน อืม ปรุงน้ำปลากลมกล่อมแล้วจ้ะ เดี๋ยวใส่ใบผัก ปิดไฟ เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟ ต้มนี่ก็ได้อาหารแซ่บๆไปจ้ะมาช่วยกินหน่อยเร็วแซ่บอีหลี อาหารง่ายๆจ้ะ อาหารง่ายๆ ขาหมู ขาหมู ข้าวแค่นี้พอน้ำอุทัยทิพย์ มามาพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายไปกับปาริดา ต้มขาหมูแบบมั่วๆ ต้มจังไดก็แซ่บขาหมูนี่เนาะ ขอให้ใส่อ่าซุปหมูก้อนซะหน่อย เออ ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่เครื่องให้เยอะๆหน่อย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม พริก อืม แล้วก็อ่าได้เติมน้ำปลาเนาะ ปาริดาก็จะใส่มะขามตั้งแต่แรกเลยนะ เออ ใส่มะขามลงไปก่อนหมูเลย เออ ก็ตุ๋นไปด้วยกัน อร่อย มาพี่น้อง มา ซดน้ำกันต้มมั่วๆไปเลยพี่น้อง ถ้าจะเอาน้ำใสมันก็ต้องมีจังหวะไฟเนาะ ตอนแรกก็ไฟแรง แล้วก็เบาไฟ ตุ๋นไปเรื่อย แต่อันนี้คือโยนทุกอย่างโครมครามโครมครามไปเลย ต้มไปเลย ไม่ได้สนใจว่าน้ำจะขุ่นจะใสนะ ให้มันสุกกินได้พอ อืม ฮ้อนอยู่จ้าพี่น้อง ฮ้อนอยู่จ้า อืมอืม บ่ได้บีบบักนาวหรอกจ้ะ เปรี้ยวมะขามแล้วคร้านบีบ มะนาวมีหลายอยู่ โอ้ยฮ้อน มาวางให้มันเย็นก่อนนะ โอ้ มอไซค์เยอะเลยตอนเย็นเขากลับบ้าน อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน หนังคอลลาเจน คลิปนี้บ่มีหยังหรอกพี่น้อง มายั่วให้พี่น้องหิวข้าวเฉยๆ อยากให้พี่น้องกินแนว แนวต้มๆอ่ะ นี่ ข้านหั่นเนี่ยนี่บ่ได้บ่ได้หั่นอ่ะ ตอนคุโรกิเลเนี่ยพี่น้องค่อยๆกัดกินไปนะ เอา ต้มสด ฮ้อนๆมาสดให้เบิ่งให้ยั่วให้พี่น้องหิวข้าวซื่อดอก ข้าวก็ถ้วยน้อยๆอย่าไปกินข้าวหลายพี่น้อง ข้าวมัน มันเป็นของดีเนี่ยแต่ว่ากินหลายมันไม่ดีจ้ะ น้ำมันคอลลาเจน อุทัยทิพย์ โอ้ชื่นใจ ชื่นใจ ไปที่ดาราไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะกินต่อ เนาะ มันมันไม่มีสาระอะไรหรอกคลิปเนี่ย เนาะเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอให้มีความสุขความเจริญ กันเด้อคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ย อืม อยากให้เพื่อนๆทุกคนมี ความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง รุ่งเรืองร่ำรวย มีความสุขทั้งทางกายและทางใจเนาะ ปรารถนาอย่างนั้นจริงๆนะ อืม เจอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง Thanks so much, my friend. Thanks for your support. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.